สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ให้ดูนะคะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่สากแล้วก็ไม่ใช่ไม้นะคะ นี่คือข้าวหลามค่ะ สี่สิบบาทที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ครับผม
สี่สิบบาทนะคะ
ครับผม
ใหญ่มากค่ะ ได้ได้ใหญ่กว่านี้ก็ประมาณร้อยบาทก็ใหญ่ๆกว่านี้ค่ะ
สุดยอดครับ
หกสิบบาทใหญ่กว่านี้นิดนึงค่ะ
หนาด้วย หนาด้วยครับ
หนาด้วย
ทั้งใหญ่ทั้งหนาครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งหนาด้วยนะคะ
ครับผม
นี่ข้าวนะคะ
คนเดียวนี่อิ่มเลยนะครับนี่
คนเดียวอิ่มคุณนายกินเยอะค่ะ
ถ้าสองคนนี่อิ่มเหมือนกันแต่มันไม่อิ่มมากมายอิ่มพอดีพอดี แต่คนเดียวนี่อิ่มเต็มจัดเต็ม
ข้าวหลามค่ะ พี่บ่าวแบกมานะคะ
ยาวครับ
ใช้คำว่าแบกมายาวมากค่ะข้าวหลาม
ไม่ใช่กระบองเทพนะครับ
เราแบกมาไม่ใช่กระบองเพชรนะ กลัวเขาถามว่าห่ออะไรมาน้อง
ของผิดกฎหมายหรือเปล่า
ห่อข้าวหลามครับ ไม่ใช่มีดนะครับ
ไม่ใช่มีดไม่ใช่ดาบฟาซามูไรนะครับ
ใช่ นี่มันคือข้าวหลาม ถ้าตรวจมาพบก็พบข้าวหลามครับ ข้าวหลามถั่วดำครับ อย่างนี้เราก็ทำได้นะคะ ข้าวหลามถั่วดำ ไม้แข็งขนาดนี้เขายังทำได้คิดดูภูมิปัญญาไทยสุดๆเลย แต่เราทำข้าวหลามหม้อก็อร่อยดีนะคะ แล้วก็มีพลอยด้วย แต่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ค่ะ นั่นก็ซื้อเขาแล้วกัน ถ้าเราทำเองหมดหลายบาทค่ะ นี่แค่สี่สิบบาท กินเต็มท้องเลยค่ะ โอเคนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย